สวัสดีครับวันนี้อาจารย์เป้นพาเพื่อนเพื่อนเกษตรกรมาชมไร่สับปะรดที่ตำบลห้วยมุ่นอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของไร่กันนะครับสวัสดีครับนําตัวหน่อยครับครับผมกิติศักดิ์สุวรรณขันครับอยู่ห้วยมุ่นอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับปลูกสับปะรดเนาะครับทั้งหมดกี่ไร่เอ่ย อ๋อประมาณ30กว่ากไร่ครับประมาณ30กส่ากไร่และบนห้วยมุนนี่ส่วนใหญ่สับปะรดครับล้วนเลยนะสับปะรดล้วนครับอย่างอื่นก็พอมีบ้างมีบ้างครับเมื่อกี้เราก็ไปสวนทุเรียนมาแล้วเนาะเอทีนี้ทํากิจการหลายอย่างทีนี้ตอนเนี้ไอ้สับปะรดเราเนี่ยมันเจอเจอเจอปัญหาอะไรปัญหาเจอปัญหาคือใบแดงใบแดงโรคเน่าขคนเน่ารากเน่าขคนเน่าเนาะครือมันมันเป็นเชื้อราเนาะ แล้วพอดีมาเปิด y o youtube ครับเจออดี2551ก็ต้องการให้อดีเนี่ยมาช่วยแก้ไขครับโรคต่างๆที่มีอยู่บนห้วยมุ่นครับคือจะเป็นรากเน่าโคนเน่าของสับปะรดหรือว่าทุเรียนเนาะครัอดีก็จะช่วยแก้ปัญหาให้ทีนี้ไอ้พวกนี้ที่มันสาเหตุมันก็คือว่ามันจะมาจากเชื้อราเนาะเชื้อราเชื้อราไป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 ที่ไปกินที่รากมันครับทีนี้ ไอ้พวกนี้ถ้าลากไม่สมบูรณ์ครับการหาอาหารการอะไรมันก็ไม่สมบูรณ์มันก็ส่งผลมาถึงทั้งปลายปลายสับประรดเนาะ<ม>อบอปลาย,ลายไหมมั่งแดงมั่งอะไรมั่งเนี้ยทีนี้อาดีเราก็จะมาช่วยแก้ปัญหารเรื่องเชื้อราให้ครับและมาไล่ไอ้พวกเพี้ยไฟลายแดงเพี้ยแป้งครับ,รบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆหมดไปครับทีนี้อัตราส่วนการใช้ของอาดีเราคือว่า ถ้าเราผสมน้ำยี่ลิตรก็คือใช้อดี5้าซีซีแต่สำหรับไร่สับป,ประรดหรือสวนทุเรียนเนี่ยเพราะมันเป็นจำนวนมากเราก็ต้องฉีดถัง200รอยลิตรอยู่แล้วเนาะถ้าถัง200รลิตรก็คือใช้50าสซีซีคือ2ฝาเขียวสองฝาเขียวต่อน้ำสอ0ร้ลิตรนะสองฝาเขียวนี่มันจะเท่ากับ50าสซีซีอย่าเกินค,ค,คือไปเวลาเราเทยพยายามอย่าให้มันลน้น ถ้าล้นนิดก็คือเกินครับที่นี่มันต้องพอดีที่นี่ถ้าเกินแทนที่มันจะไปแก้ปัญหามันก็ซ้ำเติมอีกเหมือนกับไปซ้ำเติมใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นอัตราส่วนการใช้ก็คืออย่างที่ผมบอกข้อที่ควรระวังก็คืออัตราส่วนอย่าให้เกินเนาะอย่าให้เกินอพอดีถ้าอัตราส่วนมันพอดีรับรองอาดีเนี่ยช่วยเกษตรกรแน่นอนครับเนาะ และที่สําคัญสมมติว่ากรณีที่ว่าเราใช้ใช้อยาอื่นอยู่แล้วครับเคยใช้เท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่<บ>ให้ลดลงมาคร,ครึ่งหนึง่งแต่อดีอัตราส่วนปกติแล้วอย่างสบปปรพัดนี้กรณีถ้าเราปลูกใหม่ๆเนาะเราก็จะต้องมีการฆ่าหญา้าหรือคุมหญา้าเราก็เอายาฆ่าหญ้ามาผสมพร้อมกับอดีฉีดทีเดียวได้เลยครับแต่เราลดอัตราส่วน,วนของยาฆ่าหญา้า,ญาลงมาครึ่งหนึ่งสมมุติ น้ำสองลิตรไอยาฆ่า้าเราใช้ครึ่งลิตรเนี่ยสมมุตินะครึ่งลิตรเราก็เหลือสมมติสมมติลิตรนึงอ่ะเขามีเขามีเท่าไหร่ลิตรหนึ่งก็ร้อยร้อยซีซีเนี่ยเราก็ลดเหลือห้าสิบซีซีคือเราจะใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้ลดปริมาณลงมาครึ่งหนึ่งแล้วลดปริมาณแล้วไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ผลได้ผลเพราะอาดีเนี่ยจะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของยาฆ่าญ้าหรือยาคุมยานั้นนั้น ให้มันออกฤทธิ์เร็วรนะแล้วย่ามันจะตายดีถ้าเป็นยาคุมก็ย่าก็จะไม่ขึ้นหรือถ้าขึ้นก็น้อยมากอะไรเงี้ยอย่างนั้นนั่นคือข้อดีของอาดีสองอาหนึ่งคือสามารถผสมกับอะไรก็ได้ครับบางคนก็ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงแต่แต่มันเป็นไปได้แล้วเพราะมีคนเขาใช้ได้ผลมาแล้วครับที่สุพรรณบุรีรกรณีผสมยาฆ่ายาัาแต่อัตราส่วนแบบที่ผมว่าไปเมื่อกี้ก็คือว่า รถนั้นนะลงครึ่งหนึ่งอันนี้อัตราส่วนปกติยานนี่โอ้โหตายดีจังอย่างนั้นอันตราส่วนก็ไม่ยุ่งยากเนาะอย่างที่ผมบอกไปข้อระวังก็คืออย่าให้เกินแค่นั้นหนึ่งทีนี้ปัญหาต่างๆที่มันมีในเรื่องเชื้อราเกาะรากกินรากอะไรเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปทีนี้ในระหว่างเนี้ยมันป่วยเนี่ยครัแล้วก็ทีหน่อยหนึ่งครับคืออาทิตย์ละสอ,สองครั้งสองครั้งอาทิตย์ละสองครั้งฉีดไปสักระยะหนึง่งอาจจะ ใช้เวลาสักหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยครับแล้วเราพอเราฉีดไปปุ๊บในแต่ละครั้งเราก็สังเกตดูครับอาการของของพืชเราครับว่าเออหลังยังหลังจากที่เราฉีดอันดีไปแล้วเนี่ยอาการมันเป็นยังไงมันเริ่มดีขึ้นไหมนันมันจะมันก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นมันจะฉีดปุ๊บดีปั๊บมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีครับไม่มีนะเนาะเออไอนี่ไออย่างนี้เรามันก็ต้องเข้าใจต้องใช้เวลาหน่อยมันไม่ใช่เป็นเคมีครับไหม ถ้าเคมีปุ๊บไม่ดีเนาะมันมันจะหายไวครับแต่มันก็พักเดียวแ้วมันก็มาอีกแต่อันนี้มันช้าแต่ว่ามันได้ผลระยะยาวเนาะมันมันอย่างนั้นน่ะข้อดีของงานดีก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะทําให้เราลดต้นทุนทีนี้มันลดต้นทุนยังไงก็ลดต้นทุนก็คือว่าสมมุติเราเคยใช้ไอสารชนิดอื่นๆน่ะปริมาณเท่าไหร่เราลด สมมตเิเราใช้หนึ่งร้อยเนี่ยเราลดลงมาเหลือห้าสิบอีส่วนที่หายไปก็คือเราก็เหลือเป็นกําไรแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็<ร>เอ,อลดลงค,ค่อยๆปรับอ,อ,อัตราส่วนอย่างอื่นนะลดลงทีละนิดละนิดละนิดจนบอม,นมันมาอยู่ขนาดพอดีแล้วมันได้ผลปุ๋ยเราก็ลดลงใช่ไหมลดลงสับลด สมมไหลดลงลดลงหมดเลยทุกอย่างลดลงครึ่งหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่ใช่เลยจากไรหนึ่งต่อกสอบลดเลยเลยครึ่งสอบงหล้วครึ่งกระสอบครับออย่างนั้นเคมีก็ลดลงจะเป็นปุ๋ยสูตรปุ๋ยไรก็ไม่รู้ละคือเราเคยใช้เท่าไหร่ให้ลดลงมาครึ่งหนึ่งสมมติรอบแรกเนี่ยเราลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วเราได้สบะรดครับเป็นที่พอใจครับจะได้ไรละกี่ตันอันนี้ก็ยังไม่รู้เนาะยังไม่รู้โดยปกติได้เท่าไหร่ ไร่นึ้งก็อย่างมากอัปปะใหม่ก็ประมาณแปดตันะต่อไร่ครับต่ไอไร่ทีนี้ทีนี้เราต่อไร่นี่คือปุ๋ยหนึ่งลูกใช่ไหมแปดตันนี่คือปุ๋ยหนึ่งลูกทีนี้ถ้าเรามาลดปุ๋ยลงลครึ่งลูกครึ่งลูกแล้วใช้อดีอตัอาตราส่วนอย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้ครับแล้วก็ดูว่าไร่หนึ่งเราจะได้น้ําหนักเท่าไหร่ไม่แน่อาจจะว่าเพิ่มอาจจะได้อ้ะมันไอ้เพิ่มนี่เพิ่มแน่นอนครับแต่มันจะเพิ่มเท่าไหร่แค่นั้นเองครับมาสมมติว่า อาดีถ้าดีไปแล้นหนึ่งไร่ใช้ปุ๋ยเคมีครึ่งลูกได้น้ำหนักสิบหตันเนี้ยพอใจไหมถ้าไ,ได้อย่างนี้นเนาะทีนี้พอพอครั้งแรกลดครึ่งลูกครั้งต่อไปลดลงอีกครึ่งหนึง่งสมมุติว่าห้าสิบโล เอาใชยี่ห้าโลยี่ห้าโลแล้วได้ทำไมอย่างเดิมครับโอเคเลยใช่ไหมทีเนี้ยทีนี้เราลดต้นทุนไปเยอะต้นทุนเยอะนี่เราพูดแค่รายเดียวแล้วถ้าสามสิบลรล่ะเป็นเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับเออนั่นคือจุดที่เราจะได้กําไรครับิดว่าอาดีลดต้นทุนครับคือลดต้นทุนไอสารตัวอื่นครับใช่ไหมล่ะแล้วอีกอย่างคือมันไม่เป็นอันตรายต่อตัวเราครับแล้วผู้บริโภคครับใช่ไหมถ้าถ้าเวลาเราฉีดเนี่ยถ้าเราไม่มียาฆ่าญ้าหรือตัวอื่นมาปนครับ ฉีดตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องมาปิดปากปิดจมูกนะเพราะมันไม่อันตรายเพราะมันเป็นชีวภาพเนี่ยเขาเขาสกัดมาจากนมผึ้งซึ่งนมผึ้งมันเป็นจะแบบว่าเขาจะมาในรูปของโปรตีนแล้วก็จะกลายเป็นอะมิโนครับซึ่งมันเป็นงานวิจัยครับมันไม่เหมือนไอชีวภาพที่เรามาหมักกันเองเนาะเอาผักมั่งกล้วยมั่งไปใช่ไหมทีนี้พอใช้ไปนานๆอย่างนั้นมันเป็นเชื้อราแต่ตัวนี้ ไม่เป็นเชื้อราแล้วจะป้องกันเชื้อราไม่ให้เข้ามาแล้วแมลงอื่นๆมันก็จะไม่ไม่มารบกวนถ้าเราพ่นประจํานะเราจะสังเกตดูได้แล้วตัวเราก็จะสบายครับเราได้ละอองอ่ะได้ละอองอาดีเนี่ยสักคีบใช้คอยแล้วเดี๋ยวไม่ได้ใช้เงินอีกใช่แล้วร่างกายเราก็สบายนั่นแหละนี่นี่คลิปนี้ก็เป็นไร่สับปะรดที่ห้วยมุ่นแล้วครั้งต่อไปเราก็จะมา ติดตามผลใหม่สำหรับคลิปนี้ก็คือว่า r าดีสองขึ้นมาช่วยแก้ปัญหาสับป,ประรดในเรื่องของรากเน่าคน,คนเน่าใบาแดงเนาะให้กับเกษตรกร,ร,กรบ้านห้วยมุ่นสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับครับครับสวัสดีครับ